อยากจะมาให้กำลังใจนะคะอยากจะมาให้กำลังใจว่า การเป็นเทรดเดอร์ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ มันก็จะเหนื่อยมาก โอกาสที่จะมาเที่ยวแบบนี้ไม่มีเลยค่ะนะคะตัวแม่เองก็ใช้เวลาในการ ฝึกฝนเนาะแล้วก็มันยังไม่ success อ่ะแม่เข้าใจได้เนาะว่าทุกคนอ่ะมันไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรอกค่ะ แค่หาเงินเติมพอร์ต แค่หาเงินจะกินจะใช้ไปในแต่ละวันอ่ะ มันก็ยากแล้วนะคะ มันก็ยากแล้วดังนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆของการเป็นเทรดเดอร์มันก็จะลำบากจริงๆนะคะ มันก็มันก็เหนื่อยแหละนะคะ มันก็เหนื่อย เหนื่อยในอะไร เหนื่อยที่ว่ามันเป็นอาชีพใหม่ของเรา เหนื่อยที่ว่าเรายังจับต้นชนปลายไม่ถูก เหนื่อยที่ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ เหนื่อยที่ว่าชั่วโมงบินเรายังไม่เยอะ เหนื่อยที่ว่าเรายังไม่ได้ฝึกฝนมากพอ เหนื่อยหลายเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยหลายเหนื่อยมากในช่วงแรกนะคะ กับอาชีพนี้นะ มันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อยมากนะคะ แต่ว่า ต้องใช้คำว่าทุ่มเทเลยเลยว่ะนะ ทุ่มเทให้กับอาชีพนี้เลยนะคะอ่า เรียกว่าต้องทุ่มเทให้กับอาชีพนี้จริง ๆ นะคะ เมื่อ เราลองผิดลองถูกนะคะ เราเจ็บมันจนมากพออะค่ะ วันหนึ่งอะ รู้ไหมว่านั่นคือกำไร แม่พูดไม่ผิดค่ะ นะคะ พูดไม่ผิดค่ะ วันที่เราเจ็บจนมากพออะนั่นคือวันที่ เราอะ ได้ตกผลึกจริงๆ เราได้ตื่นรู้จริงๆว่า เราทำแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว คือช่วงแรกอะทุกคนต้องอดทนนะคะ อาชีพนี้มันมันมันฝึกความอดทน คืออาชีพเทรดเดอร์นี่นะแม่จะบอกว่ามันเป็นอาชีพที่ หาเงินง่ายก็ว่าได้เนาะอ่ามันเป็นอาชีพที่ หาเงินง่าย เพราะฉะนั้นน่ะอาชีพที่หาเงินง่ายอ่ะคุณคิดว่ามันจะได้มาง่ายๆจริงๆเหรอ มันต้องมีอะไรแลกมาบางอย่าง โลกนี้ยุติธรรมมากนะคะ โลกนี้ยุติธรรมมาก โลกใบนี้ยุติธรรมเสมอ โลกจะตอบแทนให้กับคนที่คู่ควรที่จะได้รับ วันนี้สิ่งที่เราอ่ะอยากได้ อยากเป็นอยากมี เราทำให้มันคู่ควรหรือยังแม่จะ ขยายความคำว่าวินัยพวกเราฟังคำว่าวินัยพวกเราจะต้องมีกฎกติกากับตัวเอง นะคะ ทุกคนต้องมีกฎกติกากับตัวเองแม่จะบอกให้ คือการที่เราตั้งกฎให้กับตัวเอง ตั้งกฎกติกากับตัวเอง ไม่เกี่ยวกับใคร เช่นนะคะแม่พูดหลายครั้งแล้วเรื่องนี้แต่แม่ก็จะพูดอีกนะคะ เช่น วันนี้เราตั้งเป้าให้กับตัวเอง หนึ่งพัน จุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด เราเอาเป็นจุดก่อนลูก เราอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องตัวเงิน ถ้าลูก ได้จุด นะคะถือตามเป้าหมายเป็นจุดแล้ว ลูกจะตัวเงินมันจะตามมาเองนะแม่ใช้เวลา สามสี่ ปีในการหาระบบ ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลย เพราะมันไม่มีเงิน เราก็ต้องรู้ตัวเอง เราก็ต้องรู้ รู้กระเป๋าเงินเราว่าตอนนั้นน่ะฉันไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย ฉันต้องทุ่มเทให้กับมันก่อน เมื่อฉันทุ่มเทมันมากพอแล้ว เดี๋ยววันหนึ่งที่ฉันทำได้ ผลตอบแทนน่ะ จะส่งมายังฉันเองนะคะ แม่ว่านะ อาชีพเนี้ย มันอยู่ที่ว่าเราพอหรือเปล่า หนึ่งรอ รอให้ตรงเงื่อนไขเราฝึกรอนะลูก ฝึกรอให้เป็นแล้วก็พอให้เป็นแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ตั้งกฎของตัวเองนะคะ นะ เพราะฉะนั้นพอเราเจ็บมากพอไม่ใช่ว่าล้มเหลว การเจ็บมากพอคือการที่เรา ใกล้สู่ความสำเร็จในอาชีพนี้แล้ว หลายๆคนเจ็บมาก่อนทั้งนั้นละค่ะ พอเจ็บมามันตื่นรู้ เพราะฉะนั้นอย่าตีค่า อย่าตีค่าตัวเองว่าเราเจ็บซ้ำๆล้มเหลวซ้ำๆนั่นคือ เราไปต่อไม่ได้แล้ว อาชีพนี้ไม่ใช่ อาชีพนี้กำลังจะบอกพวกเราว่า การเจ็บซ้ำๆนะคะ การเจ็บซ้ำๆคือการที่เราอ่ะกำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆลูกนะคะ แล้ว วันที่เราเจ็บ ให้เราไปต่อ วันที่เราเจ็บให้เราไปต่อ หลายๆคนอยากจะออกจากตลาดนี้ไปนะคะ แต่ว่า ส่วนตัวเนาะแม่คิดว่า เราเอาแลกกับเวลา เราแลกกับเงินที่เสียไปในตลาด เราแลกกับ สมองแลกกับ จิตวิญญาณแลกกับ ร่างกายแลกกับสุขภาพ มันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าวะที่กูจะออกจากตลาดนี้ไป ถูกไหมคะมันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าที่เราจะออกจากตลาดนี้ไปอ่ะ นะคะคะ แม่อยากจะมาให้กำลังใจพวกเรานะคะอยากจะมาให้กำลังใจพวกเราว่าการล้มเหลวซ้ำๆไม่ได้แปลว่าคุณน่ะไปต่อไม่ได้ แต่อาชีพนี้การล้มเหลวซ้ำๆเนี่ยนะคะ มันคือเป็นทรายหรือเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า อีกนิดเดียวมึงจะสำเร็จแล้ว เพราะใครเขาบอกเราไม่ได้หรอกลูก แต่วันหนึ่งอ่ะทุกคนรู้ไหม อาชีพนี้มันต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดบางคน เทรดมาไม่รู้เลยว่า lot size คืออะไรกดมั่วๆทั่วๆสุดท้ายพอร์ตแตกอะไรเราเจอกันมาหมดใส่หลอดผิดบ้างอะไรบ้างนั่นคือการเรียนรู้ ที่ผ่านมาถูกไหมคะ แต่ ใครที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยกำลังอยากออกตลาดเสียงเล็กๆในหัวมันบอกว่ามันไม่ใช่ทางของมึงหรอก แม่อยากจะมาเป็นกำลังใจตรงนี้แล้วบอกว่า ใกล้แล้วใกล้สำเร็จแล้วแต่เราต้องเอาความผิดพลาดนั้นมาแก้ไข นะคะเราต้องเอาความผิดพลาดนั้นมาแก้ไข นะจ๊ะ เราอย่าทำมันซ้ำๆบางคนอะทำซ้ำๆหลายครั้งจนเรารู้สึกเอือมกับตัวเองค่ะให้แม่งแพ้ไปอยู่เลยให้มันผิดซ้ำๆท่าเดิมๆนั่นแหละ จนตัวเราอะนะคะจนตัวเราน่ะเอือมกับตัวเองมากพอเอือมละอากูไม่เอาแล้วอะนึกออกไหมคือเบื่อจนแบบ ไม่อยากทำแบบนี้อีกแล้ว นะคะแต่ความคำว่าเบื่อของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะอ่า คำว่าเบื่อของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรู้ด้วยตัวเองนะคะเราจะรู้ด้วยตัวของเราเอง แล้ววันหนึ่งที่เราตกผลึกมีวินัยทำตามเป้าหมายได้ชัดวินัยก็คือเป้าหมายของเรานั่นแหละนะคะเออแต่เหมือนที่พ่อบอกเมื่อวานนะคะพ่อบอกว่ามันไม่มีใครหรอก เดินทางเส้นทางนี้แล้วคุณจะกลับไปที่แนวรับเดิมไม่มี นะคะให้แม่พูดถึงเรื่องว่าพอพวกเราอดทนเสร็จแล้วนะคะแม่ก็เป็นนะคะช่วงแรกเงินก็ไม่มีเทรดก็ผิดผิดถูกถูกนะคะวินัยก็ไม่มีออกตลาดก็ไม่เป็นพอก็ไม่เป็นรอก็ไม่เป็น นะคะแม่เป็นมาหมดแล้วค่ะ แต่วันหนึ่งแม่ผิดจนมากพอแม่พังจนมากพอ นะ แม่ตื่นรู้ ว่ากูทำแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเดอะแบกทั้งหลาย ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว นะคะมีลูกมีพ่อมีแม่ ถ้าหนูไม่อยาก sideway หนูออกจากกรอบ sideway แล้วยืนกรอบให้ได้ลูกการยืนกรอบให้ได้คือการรักษาวินัยของตัวเองให้ดี บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่ทำแบบเดิมเราจะไม่รีบรวยแบบเดิมนะคะแม่ทำยังไงรู้ไหมแม่ไม่รีบรวยแบบเดิมตอนแรกแม่ก็เหมือนอยากรวยวันนี้พรุ่งนี้เลยค่ะแม่ก็เทรดทั้งวันแต่อาชีพเนี้ยลูก มันไม่สามารถ จะเทรดทั้งวันแล้วรวยได้ อาชีพนี้มันไม่ได้ออกแบบหาให้พวกเราขยันนะลูก มันไม่ได้ออกแบบมาให้พวกเราขยันเลยสักนิดนึง นะคะทำไมใครๆคนที่เขาสำเร็จเขาพูดว่าเทรดน้อยได้กำไรมากลูกไม่ฟังเหรอคะลูกไม่อ่านเหรอคะว่าสถิติของคนที่เทรดได้กำไรเยอะคือเขาไม่ได้เทรดทั้งวัน เพราะ อาชีพนี้มันฝึกให้เราเป็นคนที่รอเป็น เมื่อรอเป็น ก็ใจเย็นใช่ไหมรอเป็นก็ใจเย็นพอใจเย็นก็เห็นเงิน พอเห็นเงินก็ออกตลาด นะ เราก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเนาะก้าวไปข้างหน้ากันก็แค่จากที่เราหัวร้อน รอไม่เป็น พอไม่เป็นนี่คือส่วนใหญ่ที่เจอใช่ไหมคะ เราก็แค่ทำตรงข้ามไงลูกเราก็แค่ทำตรงข้ามนะ เออ เราเคยหัวร้อนเราเคยไม่พอเราเคยไม่รอเราเคยสู้ตายเราก็แค่ทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดก่อนหน้านี้ นะคะอืมก่อนหน้านี้ดังนั้น นะคะแม่มาให้กำลังใจเออ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบรวยลูกเชื่อแม่สิว่า อาชีพเนี้ยไม่ต้องรีบรวยแต่มันรวยอยู่แล้ว นะคะแล้วแม่ก็เชื่อใครที่ใช้ระบบปากกาเขียวยังไงก็รวย ถ้าลูกรอลูกเอาระบบที่มันเอื้อเราอ่ะให้ให้พันจุดพันห้าร้อยจุดเราต่อวันเนี่ยกับรอและพอเป็นนะ อืมนะคะรอและพอเป็นยังไงก็สำเร็จยังไงก็รวยแล้ววันที่เราผ่านความลำบากมาแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะการการเดินทางของอาชีพนี้ ช่วงแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ย sideway test แนวรับบางทีก็ย้อนลงไปดึงตัวขึ้นมาย้อนลงไปดึงตัวขึ้นมา ค่อยๆมันก็ค่อยๆพอเราเรียนรู้ข้อผิดพลาดมากๆมันก็ค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้น ตอนแรกมันอยู่ในกรอบ sideway นี้เนาะมันก็จะค่อยๆขึ้นขึ้นค่อยๆก้าวขาขึ้นบันได ยืนกรอบ sideway ได้ทะลุ ทำ new high นะคะแล้วเราวันที่เรา ลำบากมามากพอ นะคะแม่เนี่ยเคยจะขายบ้านรถโดนยึดหมดเนื้อหมดตัว หมดทุกบาททุกสตางค์ นะคะ แม่กลับมาได้ด้วยวินัยจริงๆนะลูก แม่ไม่ได้โกหกเลย แม่กลับมาได้ด้วยวินัยคือใครจะได้เท่าไหร่ก็ช่างฉันจะพอจะพอจะพอฉันจะเอาวันละพันจุดพันห้าร้อยจุดแล้วฉันพอได้แล้วพอจะกี่บาทก็ช่างมันสะสมทุกวันวันละห้าร้อยวันละพันวันละเจ็ดร้อยวันละแปดร้อยนะคะแล้วเราก็สะสมเฮ้ยเรามองข้ามเงินห้าร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่งพันห้า ไปตั้งแต่เมื่อไหร่สุดท้ายอีเงินเล็กๆน้อยๆนั่นแหละหล่อหลอมรวมกัน ทำให้เราอ่ะมีทุนเยอะ พอมีทุนเยอะเราสั่งสมวินัย รอเป็นพอเป็นแล้วใช่ไหมลูกเราสั่งสมวินัยรอเป็นพอเป็นแล้วลูกรู้ไหมวันที่เรามีเงินทุนมากพอ เฮ้ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยลูกแค่เราเพิ่มหลอดขึ้นมานะคะแล้วเราเพิ่มหลอดขึ้นมา แล้ววันนั้นแหละค่ะลูกจะได้ให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง นะ ใช่เราต้องฝึกค่ะรู้มันยาก แต่เราต้องไม่ทำแบบเดิมเพราะแบบเดิมก็รู้แล้วนี่ผลลัพธ์ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเราทำแบบเดิมนะคะเราทำแบบเดิมผลลัพธ์แม่งก็แบบเดิมเราต้องทำแบบใหม่ผลลัพธ์จะได้เปลี่ยนถูกไหมคะอืมต่อไปนี้นะคะไม่ต้องรีบรวยหรอกลูก เพราะมันรวยอยู่แล้วอาชีพนี้ นะคะ small win ทำให้มีกำลังใจใช่ค่ะนะแล้วทุกคนก็จะได้มาใช้ชีวิต นะคะเหมือนที่ แม่กำลังส่งให้กับพวกเราได้เห็นทุกวันว่า ลูกเห็นไหมทุกวันหยุดเราได้หยุดจริงๆเมื่อก่อนอ่ะวันหยุดเราไม่ได้หยุดหรอกเพราะเรา backtest เราฝึกฝน เราเสียสละให้การเรียนรู้อยู่ตอนนั้นแต่วันที่เราสำเร็จแล้วเราเข้าใจมันจริงๆแล้วเราตกผลึกแล้ว นะ เราได้ใช้ชีวิต อ่าเราได้ใช้ชีวิตนะนี่เดี๋ยวแม่จะส่งพลังรักพลังใจพวกเราเนาะอยากให้พวกเราได้เห็นภาพนี้ไม่อยากเห็นภาพนี้คนเดียวเลยอ่ะ เนี่ยพวกเราดูนะเออพวกเราเห็นไหมคะ เห็นไหมเราได้มาใช้ชีวิตเห็นไหมลูก มันเหมือนมันสวยเหมือนภาพวาดเลยอ่ะเห็นไหม มันหิวใจเนาะ แม่อยากให้ทุกคนได้แบบมาใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ พวกเราอดทนกับความสำเร็จหน่อยนะคะ หันไม่ได้ พวกเราช่วยอดทนให้ความสำเร็จหน่อยนะลูก มันทำได้จริงๆ เนี่ยเวลาทุกครั้งที่แม่ไปเที่ยวแม่แม่นึกถึงลูกศิษย์ทุกครั้ง แล้วแม่อยากจะส่งพลังให้กับเขาว่า มึงท้ออะไรกันวะแม่งอีกนิดเดียวพวกมึงก็สำเร็จแล้วมึงมีวินัยหน่อยได้ไหมมึงรอหน่อยได้ไหมมึงพอหน่อยได้ไหม แล้วพวกเราจะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ไงลูก เนี่ย แม่ เนี่ย นะคิดถึงพวกเราทุกคนอะแม่อยากพวกเรามีอิสระ แม่เวลาที่ลูกลูกท้อแม่คิดเสมอกูจะทำยังไงวะ กูจะทำวิธีไหนวะกูจะพูดคำไหนวะ ให้เขาลุกขึ้นมาสู้ให้เขารู้ว่าแม่งอีกนิดเดียวอะนะ เนี่ย พวกเราจะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้กันไง อีกนิดเดียวเองลูกเห็นไหมเมื่อเรารู้จักรอแล้วพอแล้วเรามีวินัยอะแล้วผลตอบแทนเราไปเที่ยวได้ทุกอาทิตย์เลยลูกเราไปเที่ยวได้ตลอดเลย เราแบ่งเงินไว้นะคะเราแบ่งเงินไว้เพื่อการเทรดเพื่อการลงทุน อีกนิดเดียวเองลูกอดทนหน่อย นะ คนที่จะทำให้ลูกสำเร็จได้ก็คือตัวลูกนั่นแหละ ลูกแค่รอแล้วลูกก็พอลูกใจเย็นลงหน่อย นะลูกเดินทางมาไกลเกินกว่าที่ลูกจะ ถอยหลังแล้วอะนะ เออ นะคะเพราะนั้นเนี่ย ทำให้ได้นะลูกแม่เป็นกำลังใจให้มาหันหน้าไม่ได้แล้วตอนนี้หน้ากูเขอะไปหมดแล้ว นะคะเออแม่ก็มาส่งพลังรักพลังใจให้นะคะว่าทุกคนทำได้ นะคะทุกคนทำได้จริงๆนะคะแล้วเราก็จะมีวันนี้ด้วยกันนะคะมีวันแบบเนี้ยเหมือนกันวันที่เรามีอิสระเราอยากไปเที่ยวไหนไปพักผ่อนที่ไหนก็ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถึงวันที่ลูกสำเร็จลูกจะได้ให้รางวัลตัวเองอย่างเต็มที่อย่างสาสมนะคะ แม่มาสั่งส่งพลังรักพลังใจให้นะขอให้ทุกคนตั้งใจ ลูกท่องเอาไว้นะมีวินัยก็คือมีตั้งกฎ เป้าหมายแต่ละวันให้ชัดเจนของตัวเองแล้วรอให้ตรงเงื่อนไขรอแล้วก็พอเมื่อได้เป้าหมายก็ออกจากตลาด นะเพราะฉะนั้นแม่มาส่งพลังรักพลังใจให้แล้วรู้อย่างแน่ชัดว่าทุกคนทำได้ แม่เชื่อในระบบแม่ศรัทธาในระบบแม่รู้ว่าระบบจะพาพวกเราสำเร็จแต่วันนี้พวกเราแค่ติด ติดแนวต้านนะคะติดแนวต้านแนวต้านของพวกเราก็คือวินัยของพวกเรานั่นเองระบบเอื้อแล้วลูกระบบอะ support พวกเราอยู่แล้วล่ะเหลือแค่แนวต้านก็คือวินัยของตัวเองเมื่อไหร่เราจัดการกับวินัยของตัวเองได้สำเร็จแน่นอนนะคะแม่ส่งพลังรักพลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอให้ทุกคนนะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ